4 16 10 มาจากไหนล่ะครับนะ อันนี้เป็นความคิดของคุณบีนะครับ จะทำให้คุณนะ มีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยไม่ต้องลงทุนนะถ้าคุณใช้สูตรนี้นะเช่น คุณนะคุณหนึ่งคนนะครับ ขอให้ขายประกันภัยเดือนละ4ฉบับ มีเบี้ยสัก 3,500 ง่ายๆเลย4ฉบับต่อเดือนเดือนละ 3,500 คุณทำทุกๆเดือนเดือนละ4ฉบับนะมีเบี้ยแค่ 3,500 ก็นะเป็นอย่างน้อยนะครับคุณอาจจะเจอ1คันเบี้ย 20,000 ก็ได้เจอ1คันเบี้ยเป็นแสนก็ได้เอาคิดว่า4ฉบับอย่างน้อยต้องได้ 3,500 ไอ้ 3,500 เนี่ยเรื่องหมูแหละ เพราะฉะนั้นคุณไปคุยกับคนรอบตัวคุณเลยว่าเขาหมดประกันเมื่อไหร่จดข้อมูลมาแล้วไปขายเขาให้ได้เดือนละ4ฉบับเบี้ย 3,500 แล้วก็สร้างนะ ลูกทีมติดตัวคุณแนะนำลูกทีมติดตัวคุณ16คน นะไปคุยให้เขาฟังเล่าถึงแผนนี้แล้วเขาสมัคร16คนเพราะสูตรมันจะตายตัวเลย16คนเนี่ยนะจะได้ 10% จะมีคนอยู่ในอาชีพนี้ 1.6 คน 1.6 นะ เพราะเดือนแรกนะคุณขาย4นะเบี้ย 3,500 เดือนที่2คุณจะมีลูกทีมนะขายเหมือนคุณแหละ 1.6 คนก็คือคนหนึ่งขาย4ฉบับนะแล้วก็เบี้ย 3,500 เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีสมาชิกเพิ่มอีก 1.6 คนละ อ่ะ นะ ขายเอง4ฉบับ 3,500 ครับ สร้างทีมงานนะครับ16คน แล้วสูตรออกมาเป็นนะ 1.6 พอเดือนที่2คุณมีคนที่ทำงานจริงๆจังๆ 3.2 คนละรวมทั้งคุณด้วย ทำงี้ไปทุกๆเดือนนะครับนะ เพราะมันจะทวีคูณไปทุกคนก็จะแนะนำต่อนะ4 16 10เพราะถ้าเกิดทำสูตรนี้ได้จริงๆแล้วเนี่ยนะ เรารับรองคุณได้เลยว่า4 16 10เนี่ยจะทำให้คุณนะ มีรายได้เดือนละ 150,000 บาทต่อเดือนในปีถัดไป ลองดูดีไหมครับ ถ้าเกิดไม่ได้แล้วเสียหายอะไรเสียเวลาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นสูตร4 16 10นะครับ ลองดูได้ผลแน่ แล้วมีรายได้เป็นแสนต่อเดือน นะครับคุณไม่เสียหายเลยครับเพราะฉะนั้นผมเป็นพี่เลี้ยงคุณนะครับมีอะไรไม่เข้าใจโทรหาผมนะครับจาก PowerPoint คุณจะมาก๊อป PowerPoint ชุดนี้ก็ได้ผมยินดีเลยครับนะผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีครับเป็นเจ้าของบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์นะเพราะฉะนั้นใครมีอะไรไม่เข้าใจโทรหาผมที่มือถือ 089 777 4986 ขอบคุณครับ